อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องเวลาที่เราขึ้นไปบนรถเนาะคือหลายคนเชื่อได้ว่าสมัยนี้ค่ะคือเหมือนกับมือถือไปเชื่อมต่อกับบลูทูธของรถ
ใช่
ใช่ไหมแล้วเสียงมันก็จะออกมาเลยไม่ต้องเสียเวลาในการรับโทรศัพท์เลยและผลปรากฏว่าผัวคนนี้ครับปิดไม่ทันฝั่งนั้นคุยอะไรมาเมียได้ยินหมดเลยไปดูค่ะ
นี่นะคะ พนักงานส่งของของเรา อ๋อเสียงอะไร พนักงานส่งของของเราจ้า ฮะ นี่มันลืมปิดบลูทูธจ้า ครับมึงจะโดนเอา นะจ้า มีผู้หญิงโทรมา ร้อยร้อยแต่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เอาเรียบร้อย
เอาแล้ ว มีผู้ยิ่งโทรมาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอหลับไม่แล้วนะหลับไม่ฝั่งนี้ได้ยินหมดแล้วเสียงปลายเสียงนี่หวานด้วยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> น่าเมียบอกผัวลงไปเอาของนี่ดู แล้วมันอยู่ใกล้กันไงพออยู่ใกล้กันบนรถมันก็ได้ยินน่ะผัวไม่ได้ปิดบลูทูธมันเชื่อมต่ออยู่กับลำโพงในรถเอาละสิไม่ได้บอกนะคะว่างานนี้สั่งคอนเทนต์หรือเปล่างานเข้าแค่ไหนผัวหัวแบะไหมเมียเอาเรื่องขนาดไหนอ่า เอาเป็นว่าเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะคะคืออย่าว่าแต่ผัวเมียเลยนะบางครั้งเป็นเพื่อนน่ะเราก็แบบเออเราอาจจะไปคบใครอยู่อีกคนนึงแล้วก็แบบไม่ได้บอกเพื่อนไงว่าเราก็มีแฟนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยพอเพื่อนขึ้นรถมาเสร็จปุ๊บฝั่งนั้นโทรเข้ามาได้ยินทั้งคันอย่างเงี้ยปิดแทบไม่ทันอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเสียงปลายสายก็ฮัลโหลด้วยอ่ะ
เออ
มันคิดได้ต่างๆนานาเลยเนาะ
เสียงอ่อนเสียงหวาน
เกมเฉยเลยจ้ะพ่อ
เออ
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง